ไข่ดาวบ้าง อกเล็กบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจ็บใจ <laughs> เก็บไว้ในใจแล้วก็จะแบบว่าเดี๋ยวรอดูนะ ใส่เสื้อผ้าไปฟาดหน้าคนที่พูด <laughs> ไปขิงเลย ชื่ออุ้มค่ะ อายุ 29 ค่ะ ส่วนสูง 158 น้ำหนัก 45 ค่ะเสริมหน้าอกมาค่ะ เป็นโมติว่าเออร์โกค่ะ 375 ค่ะ คุณหมอจั๊มค่ะ เป็นคนไม่มีหน้าอกนะคะ เป็นคนเนื้อน้อยอะไรเงี้ย ก็คือไม่มีเลย มันมีปัญหาในความแบบขาดความมั่นใจอะไรเงี้ย โดนล้อโดนอะไรเงี้ยค่ะ มันก็มี แม่ไม่ได้ให้มา <laughs> ก็เลยต้องมาให้ตัวเอง สำหรับเราเราก็ให้หมอประเมิน จริงๆตอนแรกที่เข้าไปเลยอ่ะ หมอเขาให้400 400 หรือ 425 อะไรเงี้ย เราตกใจ คือเราคิดว่าจริงๆแล้วไม่ถึง 300 ด้วยซ้ำมั้งอะไรในใจเราอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็คิดว่ามันจะใหญ่ไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยลดไซส์ลงมาเหลือ 375
ตอนนี้คือเปิดกล่องสดๆเลย
นี่เลย
โมติว่า Ergonomic ทุกคนขา
โอ้โหกล่องสวยมาก
แล้วเอาตัวกล่องที่ใส่ซิลิโคนอีกทีออกมาเทียบกับหน้าฉัน
โอ้โห ใหญ่มาก
น่าติดตามกันมากสำหรับคนที่เป็นสาวอกไข่ดาวตัวเล็กน้ำหนักแค่ 44 แบบนี้ใส่ 375 เข้าไปมันจะเป็นยังไง สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยก็คือมันเต็มมากเลยนะ ดูเลยว่าความ slope ความพุ่งความเป็นธรรมชาตินี่คือต้องมาก่อนเลย เคสนี้ยิ่งเป็นคนตัวเล็กยิ่งเป็นคนเนื้อนมน้อยนะ ต้องเสริมแบบ dual plane ทุกคน คือการวางซิลิโคนด้านบนไว้ใต้กล้ามเนื้อและด้านล่างไว้เหนือกล้ามเนื้อเพื่อความเป็นธรรมชาตินั่นเอง
ตอนนี้ก็ประมาณเดือนแล้วค่ะ จากที่ตอนแรกมันจะมีตึงๆ ตอนนี้ก็ไม่ได้มีความรู้สึกตึงอะไรแล้วค่ะ รู้สึกปกติใช้ชีวิตปกติ การเปลี่ยนแปลงของหน้าอกก็คือก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ เรื่องรูปร่างลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มั่นใจมากขึ้น เราก็เลยอาจจะแบบแต่งตัวเซ็กซี่มากขึ้น โชว์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอใส่แล้วก็รู้สึกดี ก็อู้ <laughs> ก็ถ้าแบบไปผับใช่ไหมมีผู้ชาย10คน เดินผ่านเราไปแล้วหันมองเรากี่คน ก็จริงๆก็อยากให้มองทั้ง10คนเลยนะ <laughs> ก็ขอบคุณคุณหมอค่ะ คือคุณหมอทำดีมาก แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้คือมันดีมากจริงๆค่ะ ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆที่สนใจค่ะ ที่นี่ก็คืออยากให้เป็นตัวเลือกหนึ่งเหมือนกัน คือหมอดีพี่ๆพยาบาลหรือว่าพนักงานทุกคนนะคะ เขาน่ารักดี ดูแลเอาใจใส่ดีค่ะ ใครชอบหน้าอกแบบพี่นะคะ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ